ลูกสาวใครหนอ เพลงต้องห้ามของ ชาย เมืองสิงห์ จอมพลสฤษดิ์ห้ามออกอากาศ ลูกสาวใครหนอ เพลงต้องห้ามของ ชาย เมืองสิงห์ จอมพลสฤษดิ์ห้ามออกอากาศ ไม่ว่าจะในยุคไหนก็ตามหลากหลายสิ่งมักถูกตีตราว่าเป็นสิ่งต้องห้าม แม้กระทั่งเสียงร้องเพลงก็ยังเป็นเรื่องต้องห้ามได้เช่นกัน ดังปรากฏในเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของชาย เมืองสิงห์ว่าเมื่อสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เคยมีคำสั่งห้ามเพลงจังหวะฝรั่งออกวิทยุ จนเพลง ลูกสาวใครหนอ ถูกสั่งห้ามไปด้วย ชาย เมืองสิงห์มีนามจริงว่า สมเศียร พานทอง เขาคือนักร้องเจ้าของฉายา แมนซิตี้ไลออน คนใกล้ชิดบางทีก็เรียกว่า ลิงแดง จากน้ำเสียงแหลมเล็กร้องเล่นลูกคอหลายชั้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ร้องได้หลายแนวทั้งลิเกรำวงและเพลงพื้นบ้านและอื่นๆ ด้วยความที่ชาย เมืองสิงห์เคยบวชเรียนที่สิงห์บุรีทำให้ซึมซับลีลาการเทศน์ของพระซึ่งลูกคอลูกเอื้อนก็แตกต่างกัน เมื่อมาเป็นนักร้องลูกทุ่งจึงเป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังที่เลิศชาย คชยุทธอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของชาย เมืองสิงห์ในคอลัมน์ลูกทุ่งลูกกรุงว่า อย่างพระเทศน์มหาชาติหน้าเทศกาลอะไรต่ออะไรผมไปฟังบ่อย เวลาพระเทศน์จะมีทำนองไม่ว่าจะสวดสังคหะหรือสวดอะไรก็ตามบางทีก็สวดวังเวงผมก็อาศัยได้ฟังอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนชอบทางนี้อยู่แล้ว ชอบดูลิเกเขาเอื้อนยังไงบางทีผมต้องไปส่งแม่ประจำทุกวันโกนวันพระ ไปรับไปอยู่คลุกคลีที่วัดฟังพระเทศน์มั่ง มีพระนักเทศน์นักแหล่เก่งๆมาท่านก็เอื้อนลูกคออย่างโง้นออย่างงี้ พระท่านก็ชอบท่านก็สอนให้ผมก็จดจำเอามา ขณะที่ชาย เมืองสิงห์เป็นนักร้องในวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคล อมาตยกุลตั้งแต่ปี 2504 มีผลงานแผ่นเสียงมากมายแต่ละเพลงฮิตติดหูแต่มีเพลงชื่อ ลูกสาวใครหนอ ซึ่งมีปัญหาอยู่บ้างแม้จะโด่งดังแค่ไหนใครอยากฟังมากเท่าใดก็หาฟังลำบาก เนื่องจากสมัยนั้นรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์สั่งห้ามวิทยุออกอากาศ เพลงนี้ชาย เมืองสิงห์ร้องในช่วง พ.ศ. 2505 ถึง 2509 ชาย เมืองสิงห์เล่าถึงที่มาที่ไปว่า ตอนนั้นเป็นยุคที่เอลวิส เพรสลีย์กำลังมีชื่อเสียงจอมพลสฤษดิ์แกก็สั่งห้ามเพลงจังหวะฝรั่งออกวิทยุ เพลงลูกสาวใครหนอผมร้องจังหวะออฟบีท ซึ่งเป็นจังหวะสากลจึงถูกสั่งห้าม ยุคนั้นเป็นยุคที่วัยรุ่นคลั่งไคล้กันมาก แกเลยสั่งไม่ให้เปิดเพลงของผมเลยออกอากาศไม่ได้ จะร้องได้ก็ตอนออกหน้าเวทีด้วยเหตุนี้ทำให้แผ่นเสียงขายดีขึ้นมาเรื่อยๆคนก็สนใจธรรมดาก็ไม่เกี่ยวกันไม่มีเนื้อหาในเรื่องการเมืองอะไรหรอก เพียงแค่เป็นจังหวะสากลไปหน่อยเดียวเท่านั้น ซึ่งวัยรุ่นสมัยนั้นบ้ากันอยู่ ยุคแรกเพลงที่ผมพอใจและรักเอามากๆ มีมาลัยดอกรัก น้ำนิ่งไหลลึก หนุ่มหน้ามน ลูกสาวใครหนอ ยอมรับว่าภูมิใจมากที่ร้องเองแต่งเองแล้วมีคนชอบ ออกร้องที่ไหนคนแน่นยัดทนานทุกแห่ง ยุคสองเป็นเพลงที่แต่งและร้องเองจากใจแท้จริง เช่น ไม่เป็นไรลืมเสียเถิด เมียพี่มีชู้ ทำบุญร่วมชาติ ในแง่นโยบายของจอมพลสฤษดิ์นั้น ทักษ์เฉลิม เปียรณเคยวิเคราะห์ไว้ในหนังสือที่แปลเป็นไทยในชื่อ การเมืองระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ ว่าปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการจัดระเบียบการเมืองของชาตินั้นคือ การเมืองต้องอาศัยหลักการของไทย ต้องละทิ้งอุดมการณ์ต่างประเทศ และต้องฟื้นฟูอุดมการณ์แบบไทยๆ ให้เป็นอุดมการณ์หลัก ทักษ์เฉลิม เปียรณยังบ่งชี้ว่าในการปฏิวัติเมื่อ พ.ศ. 2501 นั้นก็ถูกอธิบายว่ามีจุดมุ่งหมายขจัดอิทธิพลอันเลวร้ายของต่างชาติที่ทำให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมในชาติแปดเปื้อนไป อย่างไรก็ตามเมื่อหลัง พ.ศ. 2504 นโยบายการพัฒนาของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์มุ่งไปที่เรื่องความมั่นคงของชาติมากขึ้น และได้รับสนับสนุนช่วยเหลือด้านเทคนิคและการเงินจากอเมริกัน ขณะที่คำบอกเล่าของเลิศชาย คชยุทธ คอลัมนิสต์กูรูด้านเพลงลูกทุ่งเล่าถึงข้อห้ามเกี่ยวกับเพลงในสมัยก่อนว่า ยุครัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงครามเคยห้ามเพลงประเภทหนึ่งอาทิ เพลงตลาด เพลงชีวิต เปิดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพราะบางเพลงมีเนื้อร้องวิจารณ์โจมตีรัฐบาล แต่เมื่อสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ข้อห้ามต่างๆ ค่อยคลี่คลายบ้าง การสืบค้นเกี่ยวกับข้อห้ามในด้านเพลงสมัยจอมพลสฤษดิ์ยังอยู่ระหว่างค้นหาเพิ่มเติมให้แน่ชัด หากท่านผู้อ่านมีข้อมูลเสริมก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เช่นกัน